สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปของวันที่ 4 นะคะ เดือน 12 นั่นเองค่ะ เป็นเดือนธันวาคม วันนี้ก็จะเป็นงานดาบศอกนะคะ และก็จะมีมีดเพื่อการเกษตรนะ มีทั้งเหล็กสปริง SK5 และก็ตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย วันนี้จะเป็นงานดาบกึ่งดาบศอกและก็จะมีใบดาบยาวที่เป็นสันจั่วนะที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะเอาไว้เล่มสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ตรงนี้วันนี้ก็จะมีหลากหลายทรงหลากหลายแบบมาให้พี่ๆ FC ได้เลือกกัน ในส่วนของด้ามไม้ของเราเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับด้ามไม้สำเร็จรูปตรงนี้เนี่ยจะเป็นไม้ประดู่ค่ะ เป็นปลอกคอเหล็กนะคะ เพิ่มเติมได้ 50 บาทค่ะ ตรงนี้จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วนะคะสำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะเพิ่มในส่วนของด้ามดาบของเรา หรือว่าจะเป็นในส่วนของดาบไทยแบบนี้ค่ะ เป็นด้ามดาบเป็นไม้ชิงชันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลอกคอเหล็กค่ะ ตรงนี้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ 13 นิ้วขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้เพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนอกสนใจก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของด้ามดาบของเราอยากได้เป็นเล่มไหน ก็สามารถรีบจับจองเป็นเจ้าของก่อนใครได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ ก็จะเป็นมีดพร้านี้เลยเขาเรียกมีดพร้าขอนนะคะ แต่เราทำมาจากเหล็กสปริง SK5 นั่นเองค่ะสำหรับเล่มที่ 1 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 5.6 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะ สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ได้นะคะ ตรงนี้ปอกคือคอตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นวงกลมเลยนะคะ ตรงนี้นี่หมุนดูให้รอบๆนะ ก็จะเหมาะในสำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะทำในส่วนของงานเพื่องานอเนกประสงค์หรือว่างานเพื่อการเกษตรตรงนี้ได้เลย วันนี้จัดเพิ่มเติมมาให้ 3 เล่มค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนบางท่านบอกว่าไม่ทันนะ เพราะว่ามีเพียงแค่ 2 เล่มค่ะสำหรับเหล็กสปริง SK5 ของเรานั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา 900 บาทเท่านั้นค่ะ และมาต่อกันเล่มที่ 2 ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 7.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับด้ามที่ไม้ยาวๆนะ จะยาวอยู่ที่ประมาณ 17-18 นิ้วนะคะ สามารถเพิ่มเติมได้เพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเหล็กสปริง SK5 ของเรา เล่มที่ 3 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 6.2 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้ราคานี้บริการส่งให้ฟรีนะคะ และทางร้านเราก็ยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางก็จะบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็อย่าลืมติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นงานดาบศอกนะคะ ที่ทำมาจากสปริง SK5 ของเรานะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ วันนี้เหล็กสปริงนะคะเหล็กสปริง SK5 ของเราก็จะมาแบบหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ มีทั้งงานเพื่อการเกษตร แล้วก็จะเป็นงานดาบศอกนั่นเองค่ะ วันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สนอกสนใจหรือว่าชอบเล่มไหนก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของก่อนใครได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ เหล็กสปริง SK5 ของเรานะคะ ตรงนี้และก็เล่มที่ 5 ของเรา ก็ยังคงเป็นเหล็กสปริง SK5 อยู่ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล กว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้ว และด้าม 4 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 950 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้ในส่วนของด้ามดาบก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ เป็นด้ามดาบเป็นไม้ชิงชันนะคะ ตรงนี้เป็นด้ามไม้สำเร็จรูป แล้วก็ปลอกคอเหล็กนั่นเองค่ะ ตรงนี้เพิ่มเติมได้เพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะมีเป็นงานดาบสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เป็นทั้งดาบศอกแล้วก็ดาบเล็กนะคะ ตรงนี้ก็มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเราจะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเราค่ะ บางท่านบอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมีเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรามาถึงแบบทุกๆวันเลยค่ะ เพราะว่าพี่ช่างเนี่ยสามารถดีลกับพี่ๆที่เป็นเจ้าของโรงกลึงได้นะคะ ก็จะได้เหล็กมาอยู่ประมาณ 300-400 กว่ากิโล ก็เลยมีงานมีดสวยๆที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF เนี่ยมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็จัดมาให้กันแบบต่อเนื่องเลยนะคะ หลากหลายแบบหลากหลายทรงหลากหลายที่จะให้พี่ๆได้ชมได้ชอบกันนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเราค่ะ ก็จะเป็นกึ่งดาบศอกค่ะ ตรงนี้จะเป็นทรงปลายแหลมนะคะ ที่เหมาะสำหรับงานอเนกประสงค์ทั่วไปเลยนะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 13.9 นิ้ว สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้ว และด้าม 3.5 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานกึ่งดาบศอกนะคะ และก็เป็นงานปลายแหลมตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 14.1 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้ว และด้าม 5.95 ด้ามนะอยู่ที่ 3.6 นิ้วค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 7 ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรา มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนนะคะสำหรับเล่มนี้ก็จะไม่มีลายเส้นค่ะ ชุดนี้จะเป็นงานเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะ เป็นวงด้านนอกนั่นเองค่ะ จึงไม่มีลายเส้นนะคะ และก็มาต่อกันเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 เนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะ เป็นกึ่งดาบศอกนะคะ ตรงนี้บางท่านถามว่าเอ๊ะ ศอกเนี่ยเลยนะคะ ตรงนี้นี่คือวัดให้เลยนะคะสำหรับงานดาบศอกของเราเกินศอกนะคะสำหรับงานเล่มที่ 8 ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้ว และด้าม 3.9 นิ้วค่ะ เล่มที่ 8 ของเราแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ทางร้านส่งให้ฟรีนะคะ และก็รับประกันงานมีดงานดาบทุกเล่มด้วยนะคะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหน ก็อย่าลืมติดต่อมาได้ หรือว่าเข้าไปชมในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลล์ มีดดาบไทย หรือว่าจะเป็นในส่วนของรูปภาพและก็รายละเอียดมีดเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ มาต่อกันในส่วนของเล่มที่ 9 ค่ะ ที่เป็นดาบศอกจากเหล็กตลับลูกปืน SKF ของเราที่มีความยาวอยู่ที่ 17.5 นิ้ว สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้ว และด้าม 3.7 นิ้ว มาแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้เป็นดาบศอกที่สามารถใช้ให้ความคมนานและก็แข็งแรงด้วยนะคะ และก็ยังต้านในส่วนของสนิมด้วยเช่นกันค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน และเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ เป็นงานดาบไทยเป็นทรงปลายแหลมเลยนะคะ วันนี้จะมาค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะสำหรับงานดาบไทยขัดขาวทั้งใบนะ สันจั่วด้วย และก็เป็นทรงปลายแหลมด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะตีเป็นสันไล่ปลายบางนะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่ 10 เล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 26.7 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิลกว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้วค่ะ เป็นสันจั่วนะ เป็นใบงานหงายแบบนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ สำหรับใบหงายเนี่ยก็จะคือถ้าวางไว้บนหลังมือเนี่ยบนมือก็จะเด้งคืนแบบนี้เลยนะคะ มีเพียงแค่เล่มเดียวค่ะ สนอกสนใจจับจองก็ต้องรีบกันก่อนใครเลย เพราะว่างานนี้นะคะ ต้องบอกค่ะว่าบางท่านบอกว่าทำมาให้หน่อยได้ไหม รอนานมากๆเลย เพราะว่าสำหรับงานสั่งของเราก็จะทยอยเคลียร์ให้ทุกๆวันนะคะ หรือว่าพี่ๆ FC ท่านใดที่ติดค้างงานไหนไว้แล้วก็สามารถทักมาได้ค่ะ บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะนานเกินไปหรือเปล่า แต่บอกเลยนะคะว่าช้าแต่ชัวร์ค่ะ ได้สิ่งดีๆกลับบ้านกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นงานมีดสวยๆ แล้วก็งานดาบศอกนะที่ทำมาจากเหล็กสปริง SK5 และก็ตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ครบกันหมดแล้วค่ะ 10 เล่มสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ